TikTok Shop เปิดตัวแล้ว ใครเป็นสายทำวิดีโอสั้นไม่ควรพลาด ปกติแล้วโลกโซเชียลมีเดียเราจะคุ้นเคยกับการได้ดูเรื่องราวของผู้คน รวมถึงคอนเทนต์ประเภทต่างๆ ที่ขึ้นอยู่กับการนำเสนอของผู้ที่ส่งต่อเรื่องราว ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น แต่ช่วงหลังๆ 4-5 ปีที่ผ่านมา โลกของเราก็เริ่มเข้าสู่โลกออนไลน์ได้อย่างเต็มรูปแบบมากขึ้น ทำให้เกิดการพัฒนาด้านต่างๆ มากมาย รวมถึงการเพิ่มประสบการณ์การช้อปปิ้งออนไลน์เข้ามาด้วย ทำให้เกิดเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซขึ้นมาแต่จะเป็นอย่างไรเมื่อแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเจ้าต่างๆ ก็พากันพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ผู้คนสามารถซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มได้เช่นกัน ซึ่ง TikTok เองก็เป็นหนึ่งในนั้น และได้เปิดตัวฟีเจอร์ TikTok Shop ออกมาให้ผู้ใช้งานในบ้านเราได้ลองใช้งานกันเรียบร้อยแล้ว
ManyFrame กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า 500 แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ 80 สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ www.manyframe.com
อ้างอิงจากเดิมคือ TikTok ได้เปิดให้ใช้บริการ TikTok Shop มาในระยะเวลาหนึ่งแล้ว โดยการให้เหล่าครีเอเตอร์สามารถสร้างเนื้อหาบนแพลตฟอร์ม และสามารถเชื่อมต่อไปยังหน้าร้านของตัวเองได้โดยตรง หากผู้ชมเกิดความสนใจแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อเข้าไปได้ทันที ซึ่งตอนนั้นเปิดให้ใช้งานเพียงแค่ฝั่งผู้ใช้งานในประเทศสหรัฐอเมริกา และฝั่งยุโรปเพียงเท่านั้น อัตราการซื้อของบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียชั้นนำต่างๆของบ้านเรา มีอัตราที่สูงอย่างมาก ซึ่งแทบจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียว จากการซื้อของออนไลน์ และด้วยพฤติกรรมจากการซื้อของออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากของคนทั่วโลก ทำให้โซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์ม ก็ได้เริ่มพัฒนามาเป็นโซเชียลคอมเมิร์ซมากขึ้น โดย TikTok เองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกันเท่าที่แอดได้สำรวจมาเบื้องต้น พบว่าตัว TikTok Shop มีความคล้ายกับฝั่งของ e-commerce อย่างมาก เพราะเราสามารถลงรายละเอียดสินค้าบนนั้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นระบุคลังสินค้า การขนส่ง รวมถึงการรับเงินผ่านบัญชีธนาคารได้อีกด้วย ซึ่งมีความสะดวกอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับคนที่ขายของออนไลน์ ผ่านช่องทางอย่าง TikTok ส่วนการสมัครนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเพียงแค่คุณเตรียมเอกสารประจำตัว หากสมัครในนามนิติบุคคลก็ใช้พวกใบอนุญาตธุรกิจ และเอกสารอื่นๆ ตามที่ TikTok ได้ระบุไว้ได้เลย การสมัครถึงแม้จะง่ายก็จริง แต่คุณต้องตรวจสอบรายละเอียดหลังจากการสมัครด้วยว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่ เพราะไม่สามารถตามแก้ไขย้อนหลังได้ อันนี้แอบไม่ดีนิดนึง ดังนั้นระวังเรื่องการมั่วข้อมูลลงไป และอาจจะเกิดผลกระทบได้ในอนาคต และอย่างที่ได้กล่าวไปตั้งแต่แรกว่า TikTok Shop มีความคล้ายกับ e-commerce ทำให้เป็นข้อดีสำหรับผู้ขายอย่างยิ่ง ตรงที่เขาอาจจะมีคูปองหรือกิจกรรมพิเศษต่างๆ support ให้กับผู้ขาย รวมถึงแคมเปญดีๆ ที่เราก็สามารถเข้าร่วม และเพิ่ม traffic ให้กับร้านค้าของเราได้เช่นกันสำหรับบน TikTok Shop เหมาะอย่างมากสำหรับคนที่เป็นสายไลฟ์สด หรือไม่ก็เป็นสายทำวิดีโอเกี่ยวกับสินค้า เพราะเดิมแล้ว TikTok ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ให้ความบันเทิงทางด้านวิดีโอเป็นหลักอยู่แล้ว หากจะขายแบบปกติเหมือนกับ e-commerce ก็คงยากที่จะหาเจอ ดังนั้นช่องทางการขายทำให้คนเจอร้านค้าเราได้เร็วที่สุด ก็คือการทำวิดีโอเกี่ยวกับสินค้า และการไลฟ์สดขายไปเลยนอกจากนี้ใครที่มีผู้ติดตาม TikTok ใน Account เดิมอยู่แล้วในระดับหนึ่ง เราก็สามารถเชื่อมต่อ TikTok Shop เข้ากับบัญชีของเราได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งแอดมองว่าคนที่มีผู้ติดตามมากในระดับหนึ่งจะมีความได้เปรียบอย่างมาก เพราะเขาสามารถใช้ฐานผู้ติดตามเดิมมาทำการตลาดได้เลย แตกต่างกับคนที่เพิ่งเข้าสู่ TikTok ใหม่ๆ ที่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ สำหรับคนที่เริ่มมีความอิ่มตัวจากช่องทางการขายแล้ว TikTok Shop ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงฐานผู้ใช้งานบน TikTok เอง ในแต่ละวันก็มีจำนวนมากมายมหาศาลอยู่แล้ว จึงไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะไม่ขยายช่องทางเพิ่มเติม หากคุณได้ทำทุกช่องทางไปแล้ว และต้องการกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ เพิ่มเติมมากขึ้นในอนาคต แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบทำคอนเทนต์ประเภทวิดีโอเลย ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ เพราะเท่าที่แอดได้ลองใช้งานดู หากไม่โพสต์หรือทำคอนเทนต์ประเภทวิดีโอลง ก็แทบจะไม่มีใครมองเห็นเลย และอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างมากเลยทีเดียวในการปั้นร้านค้าใหม่ แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชื่นชอบการทำวิดีโออยู่แล้ว ฝั่ง TikTok Shop เองก็ไม่ควรที่จะพลาดเลยเด็ดขาด ใครที่ยังไม่ได้ลองก็ลองไปเล่นกันดูได้เลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ